สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ EP 594 นะครับผมนะอาทิตย์นี้มีอยู่ 3 EP เนาะ EP ที่ 593 นะครับผมเป็นหุ้นเพื่อนขอนะครับแล้วก็ EP ที่ 594 EP ที่เรากำลังจะคุยกันตอนนี้นะครับผมนะเป็น คัดหุ้นกับตัวต้นเทรนนะครับผมพร้อมงบการเงินนะครับ แล้วก็อีก EP หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมเนาะ KCE HANA Delta Qualcomm แล้วก็ iTel เนาะ เรามาเริ่มกันที่ EP 594 เลยนะครับผมเป็นหุ้นคัดนะ คัดหุ้นกลับตัวนะครับผมต้นเทรนพร้อมงบการเงิน อาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์แรก part แรกนะเราดูไป3ตัวนะครับผม แล้วก็มีเอาออกตัวหนึ่งก็คือ SHR นะครับผมเพราะว่าเขาหลุดเส้น MA 200หลุดยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมก็คือ มันมีเหตุการณ์แบบเขาปรับคาดการณ์นักท่องเที่ยวไง ในช่วงตรุษจีนเนี่ย คิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมันจะลดลงนะครับผมนะก็ทั้งยวงเลยนะกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยนะครับผม ลงกันทุกตัวเลยแล้วก็ SHR ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ลดเส้น MA 200 เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เราก็จะเอาออกเราจะเปิดกราฟนะแต่เราบอกว่าเขาหลุด เทรนขาขึ้นนะครับผมนะสำหรับ SHR แล้วก็มีแอด เข้ามาใหม่นะครับผมคือตัว KTB นะครับผมเป็นหุ้นที่ คุณเอเนี่ยวัชรพงษ์เนี่ยขอเข้ามานะครับผม ต้องบอกว่าตาคมมากนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับผม ผมก็เปิดกราฟ มาแชร์ไอเดียกับเพื่อนๆเนาะนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่ TLI นะครับผม TLI เนี่ย คือ ไม่ว่า Set Index จะลง30จุดอย่างไร TLI ยังแข็งแกร่งเห็นไหมครับหุ้นที่เขาจะกลับตัวเนี่ยนะครับผมเนี่ย คือมันไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยนะเพื่อนๆต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ งบการเงินผมเปิดให้ดูแล้ว EP ที่แล้วคือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่า งบไตรมาส 4ก็ยังไม่ออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอยากดู งบการเงินของเขานะครับผมนะก็ ย้อนไปดูได้ที่ EP ที่1นะครับอันนี้ EP ที่2เนาะ โอเคเราจะดูงบการเงินแค่ตัวที่แอดเข้ามาใหม่ก็คือ KTB นะวันนี้นะครับผมส่วน3ตัวที่เหลืออันนี้ก็คือย้อนกลับไปดูคลิป part ที่1ได้ตอนนี้ part ที่2นะครับ มาเริ่มกันเลย นะครับ ตรงนี้นะครับผมTLI เนี่ยยังรอดอยู่นะครับผมยังอยู่ในเกมนะยังอยู่ในทรงขาขึ้นอยู่นะครับผม ตอนนี้เหมือนเขาจะฟอร์มตัวเป็นคลื่น2อยู่ ถ้าเป็นทรงนี้นะครับผมเลื่อนคลื่น2มาจบตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เขาก็ทำเป็น อยู่ใน correction flat นะครับผมนะ ก็ น่าจะอยู่ในกลุ่มของ weak B นะครับผม หรือไม่ก็ normal B นะครับผมเกือบจะเป็น running flat แล้วนะ running flat ขึ้น B ขึ้น B ต้องสูงกว่าขึ้นหนึ่งนะครับ แต่ ทรงก็ดีอ่ะ ถ้าขึ้น2เขาทำ correction flat เนี่ยส่วนมากขึ้น3เนี่ยมันจะ bullish นะครับผม ก็มองได้นะครับผมว่าขึ้น3เนี่ยอาจจะทะลุ 13 บาท 50 ตังค์หรือขึ้นมาแถวๆ14 บาท 80 ตังค์ได้เลยนะครับผมแต่ภารกิจสำคัญของ TLI เนี่ยนะครับผม 11 บาท 70 ตังค์เนี่ยเขาต้องเบรกขึ้นให้มันผ่าน นะครับต้องเบรกขึ้นผ่านให้มันได้นะครับ วันพุธนะวันพุธนี่ก็ขึ้นมากระแทกแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ายังผ่านไม่ได้เนาะตอนนี้เส้น EMA เส้น EMA 20 ตอนนี้ support เขาอยู่นะครับผม ก็ยืนอยู่บนเส้น EMA 200 เห็นสีแดงตรงนี้ไหมเส้น EMA 200 นะครับผมนี่คือ อยู่ในสถานะกลับตัวชัดเจนนะก่อนหน้าที่เขาจะขึ้นมาเนี่ย RSI ก็ทำ bullish divergence นะครับผม นะ เข้าสูตรเข้าแผนนะครับผมสำหรับคนเล่นสั้นเนาะสำหรับคนเล่นสั้นนะครับผม มาแชร์ไอเดียนะครับ ก็ เข้าราคานี้ได้เข้าเลยนะครับผมมาตัดขาดทุนอยู่ตรง บริเวณ10 บาท 40 ตังค์นะราคาปัจจุบันเขาอยู่ที่11 บาท 10 ตังค์นะตัดขาดทุนอยู่ที่10 บาท 80 ตังค์นะครับผม target เนี่ยเอาใกล้ๆตรงนี้เลย10 บาท13 บาท 50 ตังค์นะครับ เล่นสั้นตัวนี้ปลอดภัยระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ก็ ถ้าสมมุติมันผิดทางเนาะเราก็จะตัดขาดทุนอยู่ที่ 6.31% นะครับผมแต่ถ้าเกิดเรามาถูกทางเขาจะขึ้นมาขึ้น3อย่างที่เราแทงไว้เนี่ย แถวๆ13 บาท 50 ตังค์เนี่ยนะครับ เราก็จะ take profit อยู่ที่แถวๆ 21.62% นะครับโอ้ถ้าขึ้นมาถูกทางอย่างที่เราแทงเนี่ยหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับ TLI เนาะ สวยงามนะครับผม ตัวต่อไป CRC นะครับผม CRC Central นะครับผม เกือบแล้วนะ มีหลุดเพื่อนๆมีหลุดแต่ดึงขึ้นได้แท่งนี้คือเราต้องออกแล้วนะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราวางแผนตัดขาดทุนอยู่แถวๆ32บาท75ตังค์นะครับเขาหลุดมานี่ก็คือต้องตัดนะครับผมนะ เราก็จะมาเจอตัดขาดทุนอยู่แถวๆ 4.38% นะ แต่ในเมื่อเขาดึงราคาขึ้นมาแล้วยังยืนอยู่บนเส้น EMA 200 ได้นะครับผม CRC ก็ยังอยู่ในเกมเพราะฉะนั้น เราเข้าใหม่ได้นะครับผมเข้าราคาณปัจจุบันของเขาตอนนี้อยู่ที่34บาทนะครับ มาตัดขาดทุนอยู่ที่เดิมนะหรือมาตัดขาดทุนอยู่ไส้เทียนที่เขาทิ้งไว้วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเราก็จะขาดทุนอยู่ที่4บาท41% นะครับ 4.41% แล้ว target ที่เราทิ้งไว้เนี่ยนะครับผมก็คือ37บาท 75% นะครับเราจะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะ take profit เนี่ยก็คือ 11% นะครับผม นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นช่องเล่นสั้นได้แต่ต้องบอกมาว่า TLI แล้วก็ CRC เนี่ย เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวนะครับผมที่เขายังกลับตัวอยู่นอกจากกลุ่มแบงค์นะกลุ่มแบงค์นี่คือแข็งแกร่งจริงๆนะณปัจจุบันนะครับผมก็เล่นท่านี้กับหุ้นตัวนี้ตอนนี้นะครับผม ต้องบอกว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่คือถ้ามันหลุดเราก็ต้องตัดขาดทุนนะเพื่อนๆคือ อย่าปล่อยมันลงมาอย่าปล่อยให้เขาลงมา30บาท75ตังค์เส้นแนวรับตรงนี้ แล้วค่อยมาตัดก็คือความเสียหายมันเยอะแล้วไง เพราะฉะนั้นเราเสียหายอยู่แถวๆ 4% เนี่ยโอเคแล้วนะครับนะแล้วก็มา take profit แถวๆ37บาท 75% นี้เราก็จะได้กำไรอยู่ 11% นะครับ หุ้นตรงนี้ก็ต้องบอกว่ายังต้นเทรนอยู่นะครับแล้วก็พร้อมที่จะกลับตัวนะ คือเขากลับตัวแล้วพร้อมที่จะไปต่อนะครับ ส่วนงบการเงินเนี่ยก็โอเคก็ดูดีนะครับผมย้อนไปดูที่ EP 1 ได้นะเพื่อความรวดเร็วผมจะไม่ดูซ้ำนะครับผม อาจจะรอให้งบไตรมาส 4 เขาออกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตกันต่ออีกทีหนึ่งเนาะ โอเคนะครับ มาต่อกันที่ SHR SHR นี่เราคัดออกแล้วนะ ตัดออกจากเกมแล้วนะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาหลุดเส้น EMA 200 นั่นเองนะครับเรียบร้อยแล้ว เกม นะครับ คลื่น2ที่เราหมายมั่นปั้นตาไว้เนี่ย ตอนนี้เขาทำโลใหม่ นะ คือจำได้ไหมคราวที่แล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ไอ้ที่ผมบอกว่าผมมารอเอาบาท99ตังค์ จำได้ไหม นี่คือ 61.8% วัดจากไฮตรงนี้นะ นะครับ รอบนี้ลงมาแล้ว แนวรับตรงนี้บาท99ตังค์ต้องบอกว่า ประสิทธิภาพนี่สูงมากนะครับ ผมเป๊ะเลยอ่ะ เป๊ะเลยอ่ะ นะครับ ผมคราวที่แล้วนะครับ พื้นที่ที่เราตัดขาดทุนเนี่ย เจออยู่ที่ 9.68% เนาะ แต่ target ที่เราหมายมั่นปั้นตาไว้ก็แถวๆ 24% นะครับ อยู่แถวๆ3บาท8ตังค์ ก็ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า ผิดทางนะครับผม แต่ ไม่เป็นไรนะครับผมนะ คือมันผิดทางกันได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดขาดทุนเนี่ย เพื่อนๆก็ ยังมีกระสุนเหลือ ยังมีกระสุนกลับมาเนาะ ก็เดี๋ยวค่อย หาจังหวะเข้าใหม่นะครับผม วันพฤหัสเนี่ย ก็คือเนี่ยข่าวเนี้ยนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ย คาดการณ์ว่ามันจะลดลงนะครับผมในเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ มันก็เลย นะ ทั้งที่เป็นไฮซีซั่นของเขาอ่ะสำหรับ SHR ก็ ส่วนตัวผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะลงมาแบบนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไร wait and see ไปก่อน แต่ทั้งนั้นทั้งนี้บาท99ตังค์ตอนนี้รับได้แล้ว ให้เขากลับขึ้นไปยืนอยู่ที่2บาท18ตังค์เนาะ แล้วรอให้เขาขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น MA 200ใหม่เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เขาทำโลใหม่ด้วย เนี่ย โลก่อนหน้าใช่ไหมเนี่ย เขาทำโลใหม่ คือมันก็เสียวแล้วไง นะ คือมันเสียวแล้วอ่ะ มันไม่โอเคอ่ะ นะครับ เขาทำโลใหม่ ต้อง wait and see ไปก่อน เพราะฉะนั้น SHR คัดออกนะครับ คัดออกนะ โอเค เรามาต่อกันที่ KTB นะครับผม เอา คือกลุ่มแบงค์เนี่ย มันแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับผม ถอยกราฟมาหน่อย เดี๋ยวเรามานับกันตั้งแต่ ต้นเทรนของเขาเลยนะครับ เราก็จะนับได้ขึ้น1ขึ้น2นะครับผม นะมา3มา4แล้วไป5ขึ้น2นี้ทำ correction flat ตัวนี้ น่าจะอยู่ในกลุ่มของไม่ normal B ก็ weak B นะครับผม แทงว่าอยู่ในกลุ่ม normal B นะครับผมอยู่ C failure นะครับคลื่น C เนี่ยมันสั้นนะแล้วมันก็เปี้ยงไปทำคลื่น3คลื่น2ทำ correction flat แล้วเพราะฉะนั้น จบคลื่น3มาคลื่น4ตรงนี้ต้องเป็น zigzag นะครับก็ zigzag ตามสูตรเพราะฉะนั้นมองจากตรงนี้ เหมือนเขาจบคลื่น5เลยนะครับนะเหมือนเขาจบเลยนะครับผม ก็ ถ้าเขาจบคลื่น5ตรงนี้เนาะมันก็ ต้องทำ correction A B C ไง เนี่ย พักตรงไหนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราลองมากาง volume profile ดูนะครับ ลองดูซิว่าโซนไหนเขารับกันได้เยอะ ก็จะเห็นได้ว่าแถวๆ17 บาทเนี่ยเป็นแนวรับเลยนะ เห็นไหม ตี horizontal line ลงไป17 บาทเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ โอเค นะ แล้วอีกแนวรับหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าเขา หลุดลงมาคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะหลุดลงมาทำไมแต่ volume profile เนี่ยมันบอกนะครับ ก็อยู่แถวๆ12 บาทอีกแนวหนึ่ง คงไม่ลงมาหรอกนะ เนี่ย ถ้าเขาจะทำ correction เพื่อที่จะไป cycle ใหม่ นะครับผมคือมันเป็น cycle ของเขาเขาขึ้นอย่างเดียวไม่ได้ เนี่ยที่เขาย่อลงมาตรงนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลของเขาเขาย่อลงมาทำคลื่น4เนาะถ้าไม่ทำคลื่น4เขาไปคลื่น5ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้า KTB เนี่ยเขาจะไปต่อเนี่ยนะครับผมนะเขาก็ต้องลงมาทำ correction ABC ก่อนนะครับ ก็ แนวรับก็อยู่แถวๆ17 บาทนะครับผมนะ แต่ผมไม่ได้บอกเขาจะลงมาเลยนะเขาอาจจะไปต่อได้ขึ้น5อาจจะยังไม่จบนะครับผม มองจากตรงนี้นะครับผมก็ เห็นแพทเทิร์นอีกแนวหนึ่งนะครับปลายรอบอย่างนี้ก็คือ มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยวอยู่นะ ตรงนี้นะครับผมถ้าเขาไม่ผ่านเนาะ แถวๆ22 บาทแถวๆนี้ถ้าเขาไม่ผ่านเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น T1 นะครับผม ตรงนี้จะเป็น T2 อันนี้เขาเรียกว่า double top นะครับผม นะ double top ก็ถ้าเกิดร่วงลงมาก็ ฐานของเขาก่อนหน้าที่ขึ้นมาก็อยู่แถวๆ15บาท40นะครับ ก็จะเห็นแนวรับอีกแนวหนึ่งนะครับ เนี่ยจุด support อีกแนวหนึ่งของเป็นฐานของ double top เนี่ยก็จะเป็น19บาท70ตังค์นะครับผม จะละเอียดหน่อยนะเพราะว่าเรา add หุ้นเข้ามาใหม่นะครับผมสำหรับKTB นะครับ ซูมเข้ามาเนี่ยอย่างรอบนี้เขาเด้งขึ้นมาใช่ไหม เป็น top 1นะครับ ย่อลงมาตรงนี้ เป็นจุด support ที่1นะ เด้งขึ้นไป เป็น top 2นะครับผม นะ เด้งลงมานะครับ อันนี้คือจุด support ที่2นะครับผม ถ้าจุด support ที่2ของเขาเนี่ย นะครับผม เขา หลุดลงมานะครับผมนะ ก็ มีโอกาสลงมาตรงนี้แหละนะครับผม แนวรับที่ volume profile เนี่ยหนาแน่นสุดนะครับผม ตรงบริเวณ17บาท10ตังค์นะครับหรือไม่ก็ลงมาตรงนี้เลย15บาท40ตังค์นะครับผม เขาจบรอบเพื่อที่จะไป cycle ใหม่แหละนะครับ นะ สำหรับ KTB นะครับผม มองว่ามันเป็นแค่การ พักตัวแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าไม่ดันกลุ่มแบงก์ก็ไม่รู้จะดันกลุ่มไหนแล้วนะ <laughs> SET Index บ้านเราเนี่ยนะครับผม อิเล็กทรอนิกส์นี่ไปหมดแล้วนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูงบการเงินกันดีกว่านะครับ อ่ะมาดูงบการเงินเขาหน่อย ทรัพย์สินก็คอเคลียร์กับบริเวณเดิมเนาะไม่มีนัยยะอะไร หนี้สินรวมนะครับผมถ้าเทียบเอาหนี้สินรวมเนี่ยมาเทียบกับสัดส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยมันก็จะเป็น DE เนาะ ต้องบอกว่าถ้า DE เนี่ยถ้าสมมุติมันต่ำกว่า1เนี่ยแสดงว่าหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ย มันน้อยนะครับ มันคือดีแต่นี่มันเป็นสไตล์ของกลุ่มแบงก์อยู่แล้วนะครับหนี้สินของเขาเนี่ยมันหนาถ้าเทียบกับสัดส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ย โอ้ก็หลายเท่าอยู่อ่ะ นะ ถ้าเป็นกลุ่มอื่นนี่ก็คือมันไม่โอเคแต่กลุ่มแบงก์ก็ ก็สไตล์เขามันก็จะเป็นทรงนี้อยู่แล้วนะครับผม ROE นะครับผมถือว่าดีขึ้นนะ ถือว่าดีขึ้นนะถ้าเทียบกับปีก่อนๆนะครับผมPE ก็ 7.65 ก็ 7 ปีกว่าๆคืนทุนนะครับผมกลุ่มแบงก์มันจะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ PE มันจะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ Price book Price book เนี่ย 0.7 กลุ่มแบงก์ก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผม 0.7 มันดีตรงไหนดีตรงอย่างมูลค่าทางบัญชีของเขาเนี่ย Price book value เนี่ยนะครับผม ถ้าสมมุติค่าอยู่เท่ากับ1แสดงว่าเราเอาเงิน1บาท ไปซื้อ1บาทมันก็เท่าตัวใช่ไหม แต่ตรงนี้เนี่ย KTB เนี่ยนะครับผม1บาทเขาเนี่ยเราสามารถเอา70ตังค์เนี่ยไปแลกได้ คุ้มไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราซื้อต่ำบุ๊กเราคุ้มไง นะ เดี๋ยวลองเนี่ยผมชอบมาดูตรงนี้ การจ่ายปันผลของเขา ดูปีก่อนหน้าปี63 0.73 นะครับปี64นะ 0.28 มา 0.42 0.68 มาปี67ใน 0.87 อย่างน้อยๆนะครับมันก็ อยู่ในโน้มขาขึ้นนะครับผม หุ้นมีกำไรเขาก็ปันผลเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะ นะ เดี๋ยวสวิตช์มาดูดิ กำไรปีนี้ อันนี้คือ9เดือนนะปี67นี่คือ9เดือนถ้าเทียบกับปี66เนี่ยนะครับผม เขาอยู่ที่ 36,000 นะครับ นี่มา 33,000 แล้ว9เดือนนะไตรมาส4เนี่ย นะครับผมเขาต้องแบบปีต่อปีเนี่ย มันต้องดีกว่าอยู่แล้วดีกว่าปีที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ ผมชอบมาดูตรงนี้อีกนะครับอันนี้สไตล์ผมนะบอกไว้ก่อน งบกระแสเงินสด ดูปีก่อนหน้านะ ติดลบหมื่นกว่าติดลบ 60,000 กว่า ติดลบ400กว่าติดลบ 9,000 กว่านะปี66ปีที่ผ่านมาปี67นะครับผม3เดือนที่ผ่านมา เงินสดสุทธิจากการดำเนินงานของเขามันเป็นบวกนะเพื่อนๆ นะครับผมเงินสดสุทธิจากการลงทุนนะครับผมและที่เห็นติดลบเนี่ยเขาอาจจะมีการไปลงทุนกับสินทรัพย์ต่างๆนะครับผมก็ ยกตัวอย่างถ้าเป็นอสังหาเนี่ยก็อาจจะเป็นเอาไปซื้อที่ดินไปซื้ออาคารอะไรก็ว่าไป maintenance นู่นนี่นั่นนะครับผมนะ กับกลุ่มแบงค์เนี่ยก็ เหมือนกันนะครับผม เงินสดสุทธิจากการจัดหาเงินถ้ามันติดลบก็แสดงว่าเขาไม่ได้ไป หาเงินจากข้างนอกมานะครับผม ถ้าเกิดมันเป็นบวกอย่างเงี้ย นั่นแหละ น่าสงสัยนะครับผมว่าเฮ้ย คุณ ไปหาเงินจากไหนมาเนี่ย คุณเพิ่มทุนไหม คุณทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดมันติดลบนี่คือดีนะครับผมKTB ก็คือดีนั่นแหละนะครับผมก็สดใสนะครับผม นะ ถ้าเกิดมันเป็นบวกบวมๆมาเนี่ยนะครับผมก็อันตรายแต่ตอนเนี้ย มันเป็นลบไง ก็คือดีนะครับผม นะตรงนี้คือดีนะเข้าใจตรงกันนะครับผม ก็ พอสวิตช์มาที่หน้ากราฟเนี่ยนะครับ เขาก็เลยอยู่ในบริบทของขาขึ้นนะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในขาขึ้นนะผมก็แอดเข้ามาเลยนะครับผม ก็ตอบให้แล้วนะครับสำหรับคุณเอวัชรพงศ์นะครับผมสำหรับหุ้นตัวนี้คุณตาคมมากนะครับผมแต่สีตังเนี่ย ยังต้อง wait and see นะครับคุณวัชรพงศ์นะครับ นะ เขาขอเข้ามา2ตัว KTB กับสีตัง ขอมานานแล้วแหละ <laughs> ผมเพิ่งมาอัพ นะ โอเค ก็ สลับคัดหุ้นกลับตัวนะครับผมนะก็อัปเดตอีกทีนึงนะครับผมTLI นะครับผมยังอยู่นะครับ CRC ยังอยู่ SHR เนี่ยเอานะ คัดออกก่อนนะครับแล้วเราก็แอด KTB เข้ามาเพิ่มนะครับ เข้ามาแทนเนาะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้น4ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผม ที่อยากให้ผมเนี่ยเปิดกราฟ กับหุ้นที่ตัวเองกำลังตามอยู่ก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้ผมจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟมาแชร์ดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันย้ำว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆเนาะขอความกรุณาช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอันนี้ ช่วยหน่อยนะครับผมนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเนาะก็สุดท้ายในสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ